Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาและวัยรุ่นชาวดูดใบเคี้ยวใบกันทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas Version PC นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปออกทริปกัน หนึ่ง วันกับกระบะซิ่ง เป็นคันนี้เลยครับ Isuzu D-Max ปีไหนก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่ามันเป็น Isuzu D-Max สำหรับรถคันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู อ่าเดี๋ยวนะ ขอกล้องดิ เออ นี่แหละกล้อง <laughs> เป็นกล้อง sniper เลยนะเนี่ย อ๋อ มีการซูมได้ด้วย เออ อันนี้ก็จะเป็นล้อครับ ล้อ Japan ล้อเลเล Racing Wheel นะครับ ผมเป็นล้อของแท้เลยสำหรับเบรกรถนะครับ เบรกรถก็จะเป็นเบรกสีเดียวกันกับสีล้อเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรกลมกลืนดูดีเหมือนกันเดะเลยกับสีตัวล้อรถนะครับสำหรับเบรก <laughs> เป็นอะไรที่แบบที่ที่มันเท่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเราจะเราเราจะให้ดูในส่วนของไฟหน้าสำหรับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ดูดูเป็นไง ไฟโปรเจคเตอร์โคตรเท่โคตรสวย จะซูมอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอ่ะซูมให้มันเห็นหลอดไฟกันเลยทีเดียวเชียว เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวที่ละเอียดสำหรับโลโก้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้แดงนะครับผมอิซูซุคันนี้ ปกติเดิมๆจากโรงงานเนี่ย มันจะเป็นโลโก้สีขาวใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ะน่าจะเป็น น่าจะเป็นโลโก้แดงปะหรือว่าขาวไม่รู้เหมือนกันไงก็ไม่เป็นไรช่างมันข้ามไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับป้ายทะเบียนก็จะเป็นบรหนึ่งสามเก้าสี่นะครับไม่รู้ว่าจะรีวิวทำไมป้ายทะเบียนรถใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะมีในชีวิตจริงนะป้ายทะเบียนตัวนี้สำหรับไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบหลอด แอล อี ดี นะครับผมก็จะไปเปลี่ยนในส่วนของ อ่าตรงครอบมันให้มันเป็นสีดำนะครับเพื่อการตกแต่งที่สวยงามนะครับอันนี้ก็ตามนี้เลยเห็นไหมซูมเห็นซูมเห็นหลอดไฟกันเลยทีเดียวเชียวเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> โคตรแบบ โคตรละเอียดครับสำหรับกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกแต่งซิ่งจริงๆจริงๆมันจะเป็นคาร์บอนอ่ะไม่ใช่สิมันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าโครเมียมนะครับจริงๆกระจกมันจะเป็นโครเมียมนะครับแต่ในเกมนี้เนี่ยคือสีเกมสีในเกมมันบั๊กครับมันก็เลยเป็นสีเทาดำด้านแบบนี้เออเทาด้านไม่ใช่ดำด้านนะครับประมาณนั้นเลยนะครับกระจกแต่งซิ่งนะครับแล้วก็จะมีด้านในนะครับด้านในนี่ มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่วัดรอบรถอะที่วัดรอบไม่ใช่ Defi ดิ Defi มันมันคือตัวนั้นเนี่ย Defi มันคือตัวที่มันเป็นแผงอันเยอะๆตรงนั้น แต่ขาวๆนั่นน่าจะเป็นที่วัดรอบรถนะครับเห็นไหมมันเขียนว่า อาร์ พี เอ็ม แสดงว่าเป็นที่วัดรอบ พวงมาลัยแต่งซิ่งนี่พวงมาลัยซิ่งเป็นสีเทานะครับสำหรับพวงมาลัยเบาะนะครับ เบาะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเบาะเบาะบายนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่มีโลโก้โชว์ให้ดู belt belt ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ belt สีเหลือง สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า belt คืออะไร belt ก็คือสายรัดที่รัดเบาะคนนั่งนั่นเองเขาเรียกว่า belt นั่นเองนะครับผมอ่าตามนี้เลยทำไมผมรู้สึกว่าเรามารีวิวรถอะไรตอนกลางคืนวะเนี่ยมันไม่มีไฟมันไม่สว่างเดี๋ยวผมจะต้องเอารถไปที่ที่มันสว่าง ก่อนละกันจะได้รีวิวสะดวกยิ่งขึ้น นี่ตรงนี้เลยหลอดไฟจะได้สว่างสว่างหน่อย หลบหน่อยครับประชาชนครับแม่ ลีลาขวางทาง โอเคเรารีวิวยังไม่เสร็จนะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แพนด้าซิ่งนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการรีวิวที่โคตรละเอียด สำหรับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจุกลมจุกลมก็จะเป็นจุกลมอ่าแบบสีเดียวกับล้อเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรกลมกลืนขนาดน็อตยังเป็นสีเดียวกันครับ มันแตกต่างอยู่ที่ตรงโลโก้เลนะครับโลโก้เลก็จะเป็นสีขาวเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากครับล้อตัวนี้ครับเป็นล้อของแท้นะทุกคนเออของแท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะบอกเลยของแท้แน่นอนตรงนี้ก็จะเขียนว่าปาร์ตี้นะครับ Midnight Party อ่า ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายดำนะครับไม่ใช่อ่าไม่มีโครงนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะไทเทไม่มีเหล็กค้ำไทเทนะครับเป็น ฝาท้ายดำธรรมดาเลยตรงนี้ก็จะเขียนว่า สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับตรงซ้ายก็จะเขียนคำว่าเป็นโลโก้ ดี แม็ก อ่าตามนั้นเลยสำหรับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมๆธรรมดา อุ้ย คันนั้นโคตรเด็ดครับทุกคนดูดิเหล็กค้ำท้ายไททีโอ้โหโคตรเด็ดโคตรตึงโคตรอันตรายโอ้โหมาเป็นแก๊งกระบะเอาเอา <laughs> เอามีเหลืองแล้วมีเหลืองแล้ว เอาเอาเอารู้สึกว่าไอพี่แว่นกำลังจะวิ่งตามกระบะซิ่งเลยครับจะไปตามทันยังไงนี่ทำไมไม่ขึ้นรถไปล่ะเอาวิ่งไปไหนของพี่แกวะเนี่ย ดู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  อ๋อแล้วก็ขึ้นรถต่อใช่ไหมขึ้นรถใช่ไหมเอาเอางงงง เออกลับไปขึ้นรถไปแล้วครับผม แม่มีรถ เบียดกันนิดหน่อยครับการจราจรติดขัดเฮียแดนเจ็ดเก้าวะ โอ้ โคตรที่ อ่ะ ทุกคนสำหรับรถเราก็จะมีประมาณนี้เลยอ่ะผมขอไปดูภายในอีกสักหน่อยสิ ภายในนี่รีวิวได้หรือเปล่าวะเนี่ย เข้าไปดูก่อน สำหรับภายในตัวรถคันนี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผมแล้วก็ตามที่เรารีวิวไปเลยก็จะมีดิฟฟี่นะครับที่เป็นดิฟฟี่อ่าสีดำนะครับ ที่ไม่รู้ว่าติดทำเพื่ออะไรนะครับในเมื่อมันใช้ไม่ได้มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าติดไปทำไมนะครับ ก็สำหรับเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์แบบ manual ธรรมดาเลยด้านหลังก็เป็นไม่มีอะไรเลยเป็นมืดตึ๊บเลย <laughs> มืดตึ๊บเลยไม่มีอะไรโอเคออกจากรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไปเปลี่ยนเวลาให้มันเป็นตอนเช้าเดี๋ยวเราไปนอนก่อนเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันนะครับทุกคนตัดมาที่วันต่อมาตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับกำลังจะเข้าเก้าโมงแล้วเป็นบรรยากาศกำลังดีรถเราเนี่ยยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ไปไหนเมืองนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยไม่มีคนมาขโมยรถแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่แน่ไม่นอนเลยครับอยู่ดีๆบางทีมันก็มีคนมาขโมยเอ้า มีเหลืองแล้ววะมีเหลืองแล้ววะมีคนมาชนรถเรา ทำไมรู้ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันพังๆไงไม่รู้วะ ประตูหลังมันไม่ยอมปิดเอาปิดละปิดละ เอาปิดที่ไหนละ โอ้เปิดอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการออกทริปกันนะครับเดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูว่าเราจะออกทริปไปที่ไหนเดี๋ยวเราจะขับอ้อมโลกกันนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากเส้นทางตรงนี้ครับขับอ้อมอ้อมอ้อมขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อ้อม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 มาแบบนี้แล้วก็อ้อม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 มาจุดมากลับมาที่เดิมเออประมาณนั้นเลยนะครับผม ขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิวนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าผมต้องเปลี่ยนรถกระบะคันนี้ว่ะทุกคนไม่ได้เออเออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนเราเอาเข้าร้านซ่อมเลยแล้วกันโอ้ยได้สีใหม่ด้วยเป็นสีขาวเท่เลยสีเนี้ย โอเคครับได้เวลาที่เราจะออกทริปกันแล้วครับ ใครที่ชอบเกม จี ที เอ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอแค่คนละหนึ่งไลค์พอละ เสียงโบหวานๆครับบอกเลยว่ากระบะคันนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบกระบะซิ่งในเกม gta san นะครับผม นี่มุมกล้องมันต้องเอาเข้าใกล้ๆแบบนี้ ปาดครับปาดครับเป็นวัยรุ่นมันขับธรรมดาไม่ได้ครับมันต้องมีการปาดหน้าปาดหลังปาดเข้าขวาปาดเข้าซ้ายปาดเข้าขวาโอ้โหอย่างเสียว เอ้ย เกือบชนมอเตอร์ไซค์แล้ว ตรงนี้เราจะทำการออกขวานะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ากลางเนี่ยมันจะเป็นการขับเข้าไปในเมืองครับแต่ถ้าถ้าถ้าเราตัดออกมาทางนี้เนี่ยมันจะเป็นการขับอ้อมเมือง ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับวันนี้กับ จี ที เอ San Andreas ยาวๆกันไปครับ เพราะว่า พอผมไม่ทำ จี ที เอ ก็มีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ทำเกม จี ที เอ ให้ดูหน่อย พอผมทำ จี ที เอ ก็บอกว่าพี่ทำเกม Car Parking ให้ดูหน่อยโอเคได้เดี๋ยวผมจะทำทุกเกมเลยนะครับที่ทุกคนขอมา เอาเป็นวันละเกมบางคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ลงคลิปวันเว้นวันเอาจริงๆนะทุกคนผมผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมผมผมคิดคอนเทนต์ไม่ทันนะครับเอ้ย มีการชนเกิดขึ้นว่ะเอาเอามีเหลืองละมีเหลืองละเอ้ย มีเหลืองเอ้า ผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษครับ อ่าเมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ อ่าพูดถึงเรื่องคอนเทนต์เออคอนเทนต์ผมผมผมคิดคอนเทนต์ไม่ทันผมก็เลยต้องลงวันเว้นวันนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนฮะ แต่ก่อนเนี่ยผมลงทุกวันเลยนะแต่บางทีบางถ้าผมมีอารมณ์แบบอยากทำคลิปมากๆอะไรแบบนี้บางทีผมก็อาจจะลงทุกวันก็ได้นะครับไม่แน่ไม่นอนครับช่องผมนะอันนี้ก็บอกให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ นี่มันรายการเล่นไปบ่นไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังผมพูดแต่ผมไม่มีอะไรจะพูดแต่ผมก็หาเรื่องมาพูดแล้วก็ขับรถเล่นไปชิวๆอะไรแบบนี้แหละผมว่าเข้าท่าดีเออ ก่อนจะมาทำคลิปนี้ผมกินทุเรียนไปแล้ว มันเลอบ่อยมากครับทุกคนถ้ามีเสียงเรอเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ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  อะไรวะเนี่ย สิบล้อซิ่งไปซนไปซนรถเก๋งแม่งฝากระโปรง เฮ้ยอะไรวะตกใจหมด ฝากระโปรงรถเก๋งคันนั้นแหมเปิดอ้าซาว่าเลยครับอะไรคืออ้าซาว่า ไปครับขับอ้อมเมืองไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ยาวๆกันไปครับ ชูโอ้โห ปาดหน้า เฮ้ย อู้ไม่เหลือครับถ้าเป็นชีวิตจริงๆนี่ผมว่าตายแน่นอนครับเมื่อกี้ อยู่ดีๆรถก็โผล่มาต่อหน้าต่อตา เออ ผมคิดว่าผมจะออกไปเมืองนี้ดีกว่าว่ะทุกคน มันจะได้ไปไกลๆเดี๋ยวพอดีเลย อ๋อทำไมเสียงรถเปลี่ยน เอา <laughs> ทำไมเสียงรถเปลี่ยนไปวะเนี่ย ไอ้เสียงรถผมเปลี่ยนว่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยวทีเนี้ย เสียงรถยังเหมือน เอาว่ะ โอ้โห สับเกียร์เสียงอย่างเพราะ ผม เอา เสียงกำลังมาเลยเมื่อกี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวนะขอขอแวะร้านซ่อมรถก่อนแถวนี้มีร้านซ่อมรถหรือเปล่า ไม่มีมีแต่บ้านให้เราซื้อว่ะหรือว่าผมต้องซูมออกว่ะ อ่าไม่มีเลยครับทุกคน อ๋อเป็นเพราะว่าผมปิดไว้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนะมันต้องกดตัวไหนนะจำไม่ได้ กด spacebar ค้างแล้วก็ นี่ไงมันถึงจะโชว์ร้านซ่อมรถให้เรา นี่ไงมันอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โห <laughs> สภาพตอนนี้ดูไม่ได้เลย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เสียงรถมันเปลี่ยนไปเอ้าเอ้า โอ้ยรถก็จะพังอยู่แล้วนะมาชอบมาปาดหน้าเนี่ยเป็นโรคอะไรวะเนี่ยคนเมืองนี้ ตรงนี้เข้าได้ไหม โอ้โหได้ครับ <laughs> แต่ต้องพังรั้วเอานะ เอา ขึ้นไม่ได้วะ ถ้าเป็นเกม จี ที เอ อ่าภาค V เนี่ยมันสามารถเหินได้นะแต่ภาคนี้มันเหินไม่ได้นะ ภาคนี้คือเรา โอ้ยเรืออีกแล้ว <coughs> ขอไปทุกคนจริงๆ พอดีเพิ่งกินทุเรียนมาแล้วมันมันมีอาการอะ <laughs> อ่านี่ไงทางนี้น่าจะไปได้นะครับ ขับอ้อมมาตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันคือสถานที่อะไรสนามแข่งรถอ่ะ เนี่ยตรงนี้จุดแดงๆน่าจะเป็นสนามแข่งรถปะ เสียงผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนเล่นเล่นไปพูดไปแล้วเสียงมันแบบคอมันแหบไปเองอ่ะ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ผมนี่ขนาดผมกินน้ำแล้วนะแบบเสียงมันผมมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันมันเจ็บคออ่ะ สงสัยช่วงนี้ถูกกฎหมายดูดเยอะไปหน่อย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับผมเลิกแล้วเอา ที่พูดว่าเลิกแล้วแสดงว่าเคยสินะไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยผมเป็นคนดีของสังคม เอานี่ไงเอาจนเอาจนได้เอาจนได้ตายตายยังไงก็ตาย โอ้โหเกาะหายหมดดีนะที่มีเกาะถ้าไม่มีเกาะนี่ตายแน่นอน ไอ้บ้ามาเบียดอยู่ได้ นี่ไม่ต้องเข้าละร้านส่งร้านซ่อมฮะเสกใหม่เลยมาทุกคนครับรอบนี้ผมเสกออกมาเป็นสีฟ้านะครับรอบนี้บอกได้เลยว่าโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย นี่เป็นไงสีฟ้าอย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่แหละที่ผมต้องการสีฟ้าๆแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันโดดเด่นดีซะเหลือเกิน ประชาชนเมืองนี้ขับรถอันตรายนะครับคิดจะตัดหน้าก็ตัดดื้อๆเฮ้ยตรงนี้คืออะไร เหินดีๆนี่เองเหินดี เหินดีโอ้โหมันมีที่ที่เหินตรงนี้ด้วยไม่รู้นะเนี่ย ไปไปเอาเอาเอาเดี๋ยวนะเสียงรถก็บักถนนก็บักแล้วทีเนี้ย เอา เสียงรถหาย งานงอกละเหินทีเดียวเสียงรถหายเลย ต้องต้องต้องลงลงรถแล้วขึ้นใหม่ปะ ครับต้องปิดปิดวิทยุใช่ไหม อ๋อเออใช่ว่ะ เออ กดเลื่อนตัววิทยุแล้วเสียงรถกลับมาเป็นเหมือนเดิมเออแปลกฮะเกมนี้ ไม่ไม่ใช่แปลกละชักจะงงงงงมาตอนนะ ว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้น อือหือเอ้ยทำไมเสียงรถของผมมันไม่เหมือนเดิมตอนนี้เหมือนตอนที่ผมขับมาตอนแรกวะทุกคนเสียงรถมันแบบ เอ้า เอ้าเสียงรถหายเลยทีนี้ยาวเลย เอาเกมก็บั๊กเสียงรถก็หายเอา ถนนก็บั๊กเอาชิบหายแล้ว <laughs> อย่างวะเกินไปหัวนะ เกินไปหัวนะเกมบั๊กหัวนะ เนี่ยวิทยุผมก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเสียงรถยังไม่กลับมาเลย สงสัยต้องลงขึ้นแล้วลงใหม่ปะ เกมเป็นอะไรก่อนวะเนี่ยทำไมเกมมันเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นใหม่สิ เสียงมันอาจจะกลับมาแต่ตอนนี้เกมบั๊กอยู่ เสียงไม่กลับมาวะเอาเป็นอีหยังวะ เกินไปหัวนะ อืม เอาเกมค้าง โถเอ้ยอุตส่าห์ไปได้ตั้งไกลครับสุดท้ายกลับมาจบที่ตรงนี้เหมือนเดิมไอ้บ้าเดี๋ยวขอเสกรถออกมาใหม่ก่อนรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเฮียแดนเจ็ดเก้าแล้วกันนะครับทุกคนเปลี่ยนคันเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รีวิวก่อนรีวิวก่อน เอาค้างบั๊ก <laughs> โอ้เกมบั๊กเกมบั๊กแบบนี้ด้วยเหรอ โอเคมารีวิวรถใหม่ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max เหมือนกันนะครับผมแต่รุ่นนี้รู้สึกว่าจะคนละตัวกันกับตัวเมื่อกี้ป่ะหน้าหน้าไม่เหมือนกันเลย เออหน้ามันแตกต่างกันนิดนึงอ่ะแต่คล้ายๆกันอยู่ สำหรับคันนี้ครับก็จะแต่งเป็นสติกเกอร์เฮียแดนเจ็ดเก้า mod ซิ่งนะครับผม mod ซิ่ง น่าจะเป็นคนที่ทำ mod นะครับเฮียแดนเจ็ดเก้า สำหรับล้อตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นล้อ Cosmic เอ็กซ์ ที สำหรับอ่าน็อตนะครับผมน็อตห้าตัวก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมก็จานเบรกก็เป็นสีจานเบรกสีอะไรวะเนี่ย จานเบรกมันเขาเรียกว่าจานเบรกหรือเปล่าเขาเรียกว่าดุมดุมหรือจานเบรกเขาเรียกว่าจานเบรกนั่นแหละ จานเบรกสีเทานะครับรู้สึกว่าจะเป็นสีเดียวกันกับสีโครงรถนะครับผมตัวรถคันนี้ก็จะเป็นตัวรถสีเทานะครับสติกเกอร์ตรงข้างท้ายรถตัวนี้ก็จะเขียนว่า บี เค Racer Class นะครับก็จะเป็นหน้าเหยี่ยวนะครับไม่รู้ว่าเหยี่ยวอ้าปากหรือว่าตรงนี้เป็นปากเหยี่ยวน่าจะเป็นปากเหยี่ยวแล้วก็มาแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคอเหยี่ยวแล้วมั้งน่าจะใช่นะครับก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าลายประเทศไทยนะครับผมอ่ะ นี่ครับที่เด่นๆรถคันนี้ครับก็จะเป็นเหล็กค้ำท้ายไทเทครับนี่ ไทเทไม่ไม่ค่อยสมจริงนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นการเอาแบบว่าสีน้ำเงินมาแปะตรงนี้แปะตรงข้อตรงข้อตรงนี้ ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนไทเทนะครับแต่ไม่ไม่ค่อยเหมือนไทเทสักเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าจะทำให้มันคล้ายๆตรงนี้เขียนว่า iron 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 bar ปะ iron bar B A R ท่อสูตร ท่อสูตรมงซัง ท่อสูตร เม้งเม้งซังหรือเปล่ามันอ่านว่าเม้งซังหรือเปล่าไอตัวสระเอนี่มันรู้สึกว่ามันจะบั๊กนะครับน่าจะใช่หรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวด้านในกันบ้างครับผมรีวิวด้านด้านนอกเนี่ยน่าจะเพียงพอละอ่าเข้าประตูไม่ได้เลยครับรถคันนี้ก็เหมือนเดิมครับต้องเข้าบนหลังคาเข้าทางซ้ายแล้วก็นั่งขับทางขวาครับ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกมากครับสำหรับเกมนี้ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ก็เด่นๆเลยก็จะมี Defi นะครับผม Defi ไฟ แอล อี ดี สีเขียวนะครับก็ตรงนี้เป็นที่วัดรอบรถรอบอ่ารอบเครื่อง ใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่ละมั้ง พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยของอ่านาดี้นะนาดี้หรือโมโม่ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่มีโลโก้ครับ แต่จออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเข็มไม้ไม่มีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเอาออกเพื่อการแต่งหรือว่าเขาทำไม่ได้ไม่ครบวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> สำหรับเกียร์นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ใส่หัวเกียร์แต่งมานะครับเบาะสีแดงนะครับเบาะเบาะตะกนะนะครับ belt สีเขียวเบาะบายอ๋อเบาะบายแต่สาย belt เนี่ยเป็นสายของทาคานะ เออตากะตะมันจะประกันทาคานะอะไรล่ะก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำการเอารถคันนี้ไปออกทริปกันสั้นๆแล้วกันนะครับผม ในเสียงลั่นๆไปครับสำหรับรถ Isuzu เฮียแดนเจ็ดเก้าครับ ไป แล้ววันนี้ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฝั่งทางนี้ครับ เราจะไปฝั่งทางที่เป็นภูเขาอากินะครับ แล้วเราจะไปเอาเอากระบะซิ่งไปดิฟลงเขาอากินะกัน เออบอกเลยว่าโคตรตึง อ่ามัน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 ขึ้นได้กี่ทางวะเนี่ย ทางนี้น่าจะไปได้ปะ ไม่รู้เหมือนกันอะผม <laughs> ขับแบบสวนเลนไปเลยแล้วกันน่าจะไปได้อยู่ อ่าขึ้นมามันจะมีเลนให้ของมันอยู่แล้ว ลั่นๆไปครับผม พอเราขับมาถึงจุดนี้นะครับเราก็จะเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ซิ่งค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับในเมืองนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่อยู่แบบ นอกเมืองหรือว่าชนบทเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมสำหรับรถซิ่ง ก็จะเห็นประชาชนในเกมนี้นี่ขับค่อนข้างจะเยอะ เออบอทในเกมนี้มันเป็นโลกอะไรนั่นไง อ๋อผมรู้แล้วเวลาเราขับมาเลนขวาใช่ไหมมันจะหลบให้เรา โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันจะหลบให้หรือเปล่า มอเตอร์ไซค์มันไม่หลบอะดิมอเตอร์ไซค์อะเราต้องลองรถใหญ่รถใหญ่มันจะหลบให้ผมหรือเปล่าลองมาลองดู สมมติผมขับขวาไปนะ ผมผมต้องขับไปจี้ตูดมันก่อน อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ อ่ะขับจี้ตูดแล้ว อ่ะเห็นไหมมันจะหลบให้ไม่ใช่นะครับเอ้า ไม่หลบให้ผมว่ะ ทำไมสองคันก่อนหน้านี้มันหลบให้ผมวะ มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยหลบนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันทางไปไหนก่อน เดี๋ยวผมลองไปสำรวจดูสิ เอ้ย นี่มันทาง มอดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่น่าใช่ทางมอดนะ อืมกระบะมันต้องวิ่งทางแบบนี้ครับของเรากระบะเป็นกระบะยกสูง อ๋อ เอ้ยตรงนี้มี อ๋อเดี๋ยวนะ ใครเอารถมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ มันเป็นโมเดลหรือว่าอะไรหรือว่ารถมันขับได้ ผมคิดว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องแน่เลยว่ะตรงเนี้ย มีเนื้อเรื่องของเกมขับได้หรือเปล่าลองขับดูสิ ก็ขับได้ปกตินะครับไม่มีอะไรแล้วมันมาจอดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเอา อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องของเกมหรือเปล่า ไม่รู้อะเราจะทำการไปต่อเลยแล้วกัน ขับขึ้นมาเราก็จะเจอ เจอทางที่เราขับมาเมื่อกี้นะครับถุย เอามันอ้อมมานี่หว่า อ๋อมันทางอ้อมมาโอ้โหก็นึกว่ามันจะไปไหน โอเค หลบแบบดิจิทัล หักหลบดิจิทัลนี่ ออกทริปเล่นชิวๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> น้องๆจะหาว่าผมไม่ทำเกม จี ที เอ เออก็มาทำให้แล้วเด้อสำหรับคนที่อยากจะดูเกม จี ที เอ เอา เออเขาหลบให้ผมจริงว่ะดูดูคันนี้จะหลบให้หรือเปล่า หลบไม่ได้ว่ะโอ้โห โคตรเถื่อน โคตรเถื่อนโคตรตึงนี่ใครไม่หลบชนมั่วละ หลบให้ผมหน่อยครับพี่ รถผมผมต้องใช้ความเร็วครับพี่ เออนี่ไงเขาหลบให้เราแล้ว ไอ้บ้าพอผมจะแซงซ้ายแล้วก็มามาหลบให้เรากระทันหันแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ ดูผมจะจี้ฝั่งนี้แล้วเขาจะหลบไปฝั่งนู้นไหม บีบแต่ไล่ด้วยบีบแต่ไล่ด้วย ไม่หลบครับรถคันนี้ไม่หลบครับ แต่เขาตรงไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะจะจะฉีกออกขวาแต่ไม่ชิดขวาอะไรวะ แต่สามชานะครับ ในสามชาอัตโนมือเอาเสียงรถบักเลย เสียงรถบักเลยทีเดียวเชียวเอารถพังครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว บีบแต่จนรถพังอะไรวะเนี่ยมันมีด้วยเหรอแบบเนี้ยเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นไหมครับทุกคนเอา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 อะไรวะเนี่ย ทุกคนดูดิมันทำอะไรกับรถเรา ไอ้บ้าเอ้ย แล้วมันจะชนไปถึงไหนวะเนี่ยเอาเอาเอา ไอ้นี่ เมื่อกี้บีบแต่จนรถพัง แล้วพี่แกเห็นทางแล้วยังไงวะคุณลุงคุณลุง คุณลุงเอาฝากระโปรงลงก่อนไหมครับโอ้โห ขับรถแบบเปิดฝากระโปรงให้มันค่อนข้างจะเท่จะเฟี้ยวเกินไปหรือเปล่าคุณลุงแม่ค่อนข้างจะโหดมากๆเลย ผมรู้สึกว่าคันนี้ทรงมันได้กว่า เราขึ้นไม่ได้นะประเด็น เอาเอาเกมบั๊กชัวร์เลยผมว่า เอาขึ้นได้แล้วเอากดลงทำไมโอเค ใครมึงบีบแต่วะ มาดูกันว่าถ้าผมบีบแต่รถคันนี้รัวๆมันจะพังเหมือนคันที่แล้วหรือเปล่า <laughs> โอ้โห คันนี้เสียงโคตรลั่นโคตรดึงโคตรเออเออ พังมันไม่พังหรอรถคันนี้ไม่พังวะ บีบแต่รัวๆครับบีบแต่รัวๆ เอาเอาเอาล้อค้าง <laughs> พังเหมือนกันว่ะ เอา บีบแต่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแม่ โอ้แต่ตรงนี้จะบ้าไปบรรยากาศก็ดีเอาประเด็นคือลงรถไม่ได้ครับทุกคน งานงอกงานงอกชิบชิบหายการช่างชิบหายการช่าง ออกจากรถไม่ได้เฮ้ย เอาเสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ย ผมจะลงจากรถยังไงก่อนหรือว่าต้อง กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ค้างเลยอ้าวชิบหายละ